สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินทางไปที่หนึ่งนะครับ ก็คือบ่อพันขันนะครับ แต่ว่าไปนะครับผมได้ไปเจอกับ คนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ตัวเลขตัวนี้นะครับ ยังไงก็ไม่มานะครับ อันนี้ใครซื้อไว้ไม่ซื้อไว้ผมไม่รู้นะครับ ผมเป็นคนกลางนะครับ ผมมีหน้าที่ นำเสนอทุกท่านเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเขาว่าไม่ออกก็ไม่ออกหรืออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมเองผมก็ลุ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ทำงานนะครับ อยู่ที่ทำงานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอทำงานได้ตังค์ได้ค่าน้ำมันรถผมก็เดินทางต่อไปนะครับสำหรับตัวเลข ที่พี่เขาบอกว่า งวดนี้เขาฟันนะครับว่า เลขเลขดัง เลขดังนะครับ ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขดังแต่ว่าจะเป็นตัวไหนเลขดังไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทาง คุณพี่เขาบอกว่า ตัวเลขที่จะมา ล่างมาบน มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับจะล้านเปอร์เซ็นต์แค่ไหน อันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ไปติดตาม สำหรับตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการลุ้นในการเสี่ยงนะครับ อันนี้ด้านหลังผมก็เป็นพี่ชายนะครับ พี่ชายแล้วก็ทำงานอยู่นะครับ เราก็ทำงานกันอย่างนี้นะครับ ก็ค่ำไหนก็นอนนอนที่ทำงานนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นคอนโดของผมเองนะครับ เป็นคอนโดของผมเองหรือว่าเต็นท์นั่นแหละนะครับ เป็นเต็นท์นั่นแหละ ก็หลายท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ท่านที่กำลังเหนื่อยล้าสู้นะครับ กับชีวิต นะครับ ก็อย่าเหนื่อยนะครับทำงานก็นี่เรากว่าจะได้เงินนะครับร้อยสองร้อย มันก็เหนื่อยนะครับ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่เวลาเราใช้ก็ ใช้ยังมีสติ หรือก็ลุ้นนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ซื้อยังมีสตินะครับ ซื้อยังมีสติสำหรับวันนี้ผมจะนำตัวเลข ดังตัวไหน มานำเสนอ พี่คนนั้นเขาบอกว่าอย่างไร มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มาล้านเปอร์เซ็นต์และ ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตกลงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์หรือไม่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเราก็รู้กันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับบางคนผมบอกว่าผมว่าโอ้ยจะบอกเลยก็ไม่บอกบอกเลย พอผมบอกไปก็บอกว่าเดี๋ยวผมเอาตัวเลขมาพูดเป็นตุเป็นตะ <laughs> นะครับเอาเอาตัวเลขคล้าย ๆ ว่า เอามาพูดเองนะครับ เอามาพูดเอง เอาเลขมาพูดเอง เอาเลขดังมาพูดเอง ผมอยากให้ไปฟังกับปากพี่เขาเองนะครับว่า ตัวที่เขาบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาล่างมาบนด้วยนะครับ ซึ่งใครไม่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าเสียใจนะครับ หรือไม่เสียใจก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูดูนะครับ หามาให้ดูนะครับ ก็พูดถูกใจหรือไม่ถูกใจทางส่วนตัวผมเอง ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับสำหรับตัวเลขตัวไหนที่บอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาแน่นอนพี่เขาบอกว่ามาแน่นอน แล้วก็เลขดังตัวไหนที่บอกว่าไม่มาแน่นอน ท่านที่ซื้อไว้ก็อย่าเสียใจ ก็ลุ้นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าแต่พี่เขาก็บอกว่าตัวเลขทุกตัวมันมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันนะครับว่า ตัวไหนมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
จั่งซี้แหม จั่งหมวดสุวรรณจั่งซี้ สุวรรณหมวดลำไพมันก็มาอยู่
ร่างทรง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใด
โอ๊ย ว่าสิจำเอาเนาะ ข้อยบ่จำเอาเด้อ
แน่บอกผมนำแหน่เดี๋ยวผมผมได้ไปลุ้นนำ
บ่ ข้อย ข้อย ข้อยจำบ่ได้อีหลี ข้อย ข้อยบ่สนใจนะ เพิ่น เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงเทิงเพิ่นก็มาเว้ากันอยู่นี่ล่ะ ข้อยก็ ก็รู้แต่ผ่านผ่านหูซื่อซื่อข้อยบ่จำเอาแนวข้อยบ่ซื้อเลขเนาะ
อ๋อบ่ซื้อเลข
อืม ข้อยบ่เล่น
บ่เล่นว่าติ
อืม ข้อยมาแต่ขายของข้อยนี่
อืมเพิ่นได้ตัวใดพ่อค้าเพิ่นได้ตัวใด
หลายโพดเนาะ <chuckles>
เธอได้ยินดูมันหาเก้ากับสิบสอง
ห้าเก้ากับสิบสอง
เนี่ย
ห้าเก้ากับสิบสอง
แม่นหยังได้ว่าสิบเอ็ดนั่นนั่น อั่น เดชนายหลวงเพิ่นนั่นขี่เครื่องบินมาลงอุบลบ่เพิ่น
อ๋อเลข
เออ
เลขสิบเอ็ดสิบสองนี่คือสิหาบ่มีแล้วแหล้วเนาะ
ยังอยู่ได้อยู่หั่น
สิบเอ็ด
แม่นบ่เดี๋ยวให้ผมขึ้นไปเสี่ยงก่อนได้ตัวใดเดี๋ยวผมสิลงมา
อ่า ครับไปเสี่ยงเบิ่ง
แต่ว่าแต่ว่าพ่อค้างวดนี้ตัวใดขายดีสุดพอสิบอกผมได้บ่
เสี่ยงเบิ่ง นี่ขายดีว่ะ
แม่นคิดว่าคนถามหาหลายๆนะ
สี่สองกับสี่หก
โอ้สี่หกนี่คือสิหมดสิทธิ์เลยแหละเนาะงวดนี้
หมดแล้วสี่หกหมดแอดแดด
หมดแอดแลดไปเอามาเมื่อคืนก็ได้สี่หก
บ่
สิออกอีหลีบ่สี่หกนี่
อยากแล้วจะมันสิออกตัวใดแล้วครับเว้ย
เนาะ เนาะ
<laughs>
แต่มันสิออก
ออกได้กูตัว
ออกได้ทุกตัวนะครับอันนี้ก็มวลซืนโฮเซลเนาะ
เออ เออ
คุณยายก็บอกว่าเขาก็มาขอเรื่อยนะครับที่ปู่ผานวันนี้ผมเดินทางมาที่ปู่ผานนะครับงวดที่แล้วนะครับผมมาเสี่ยง ซี เอ็ม ซี มีคนซื้อตามผมนะครับถูกสามตัวนะครับงวดที่แล้วเลขมันออกตัวใดก่อน
สี่ศูนย์สี่ข้างบน
อืมสี่ศูนย์สี่นะครับแต่ว่างวดก่อนงวดงวดที่แล้วไม่ได้มาแต่ว่างวดก่อนงวดก่อนที่ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมมาเสี่ยงได้สามตัวแล้วมีคนนำไปซื้อหนึ่งห้าศูนย์นะครับได้สามตัววันนี้ผมก็เลยเดินทางมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อจะมาขอโชคจากปู่ผานนะครับให้กับแฟนช่องนะครับผมย้ำนะครับการเดินทางมาวันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้โชคกลับไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้ท่านแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีได้ตัวไหนเดี๋ยวผมจะลงมาลุ้นที่นี่กับไปตรงไหนก็ลุ้นตรงนั้นนะครับโอ้โหใครก็หวังนะครับต่างคนก็ต่างหวังนะครับแต่บอกงวดนี้ก็หกสี่เนาะหาบ่มีแล้ว
เออ แม่นสี่หกหกสี่
หกสี่สี่หกหาไม่มีแล้วเป็นตาอั่นมงวดนี้
หาบ่มีแล้ว บ่เหลือครับ
บ่เหลือ
อืม
<laughs>
<laughs> อันอยู่แล้ว
พ่อค้ามักตัวใดถ้าพ่อค้ามักเองไงบ่ถือว่าเป็นหยังครับ
บ่
แม่นแม่นเว้าสู่กันฟังได้
เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเรียกงวดนี่
โอ้เจ็ดหกเจ็ดเก้า
เออ
เลขจั่งใดคือสิมีคนมักตัวเดียวกันหลายคักแท้
เออ
กันแล้ว
เจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับพ่อค้าชอบหกเจ็ดหกเจ็ดเก้า
อืม เรียกล่างพร้อม
เลขล่าง
กันบนกันบ่สามสี่กับสี่สามเรียกบน เรียกบนสามแท้
อ๋อ ตัวนี้มาแท้วะจี
เออมาแท้สามมาแท้ <laughs> เออบน
สามมาแน่นอน บนสามมาแน่นอน
ล่างมาเจ็ด
ล่างมาเจ็ดเอา
อืมไว้ถ้ารุ่น ไว้ถ้ารุ่นเบิ่งอีกสองมือนี่ละ
อ่าเนาะบ่ไผกับไผละงานนี้เจ้าพ่อใดเจ้าแม่ใดงานนี้
<laughs> อ่า <laughs>
เอานะครับ สามมาแน่นอน ล่าง แม่นบ่
ล่างเจ็ดตัว
ล่างเจ็ดแม่นบ่
บนสามตัว
บนล่างเจ็ดบนสาม เออว่าผมบอกซับกันด้วยประเด็นนี้
<laughs>
ล่างเจ็ด บนสามนะครับ พ่อค้าฟันธงมาแน่
อืม
คิดว่าหกสี่ออกบ่ขอให้ผมถามเนี่ย
บ่
ตามความคิดเห็นเนี่ย
บ่
ผมถามมาหลายคนเหรอ
บ่ออก
<laughs>
<laughs> ผมว่าบ่ออก <laughs>
ผมผมไปขายผมไปเฮ็ดคลิปมานี่ผมถามหลายคนแล้วว่าหกสี่ออกบ่หกหกสี่ออกบ่
เออ
เอออันนี้แต่บ่ฮู้ผู้ใดรุ่นไว้บ่รุ่นไว้ก็บ่ฮู้เนาะ
นี่ตอบคือผมบ่วะ
เออก็คือกันนั่นแหละครับ <laughs>
บ่ <laughs>
หลายแต่คนบอกจังซั่นแหละครับ โอเคนะครับก็
ไอ้จริงๆเดี๋ยวมันก็ออกได้คุณโตนั่นล่ะ
แมน
เอาแต่ดวงไผดวงมันดอก
เนาะดูไผดูมันนะครับ
แม่น
เจ็ดมาล่างสามมาบนนะครับมาแน่นอนนะครับเอาเดี๋ยว ผมจะกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมได้ตัวไหนนะครับผมจะลองมาลุ้นดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อสักการะท่านนะครับสำหรับผู้ผ่านงวดนี้ไปเสี่ยงเซียมซีด้วยกัน ขึ้นไปนะครับ